สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ วันนี้อยู่กับ Hide Hunter และวันนี้ผมก็อยู่กับชาวแก๊งกลุ่มเดิมนะครับ
ยี่ฮี
แต่ว่ามีคนใหม่เพิ่มเข้ามาหนึ่งคนวันนี้ผมก็อยู่กับผมไว้ครับ
บีค่ะ
เออแม็กครับ
เย่แม็กซ์โอจีซันนะครับจะมาอยู่กับตี้เราหลังจากนี้นะฮะมั้งนะไม่รู้เขาจะอยู่กับเรายาวหรือเปล่า
อุ้ย
<laughs> การเล่น Hide Hunter ในรอบนี้นะครับคือการซ่อนแอบโดยจะมีฝั่งผู้ล่าและฝั่งผู้หลบซ่อนฮะ โดยผู้ล่านั้นสามารถแปลงร่างเป็น NPC หรือสัตว์ที่อยู่ในแมปนี้ได้ และภารกิจหลักก็คือต้องคอยตามหาเหล่าผู้หลบซ่อนที่อยู่ในหมู่ NPC ให้ได้ ซึ่งบอกเลยครับว่า NPC ที่เนี่ยเยอะมากๆฮะ ดังนั้นเมื่อถึงเวลาที่ผู้ล่าหาผู้หลบซ่อนไม่เจอ ผู้ล่าจะได้รับอุปกรณ์พิเศษที่สามารถเปิดตำแหน่งของผู้หลบซ่อนได้ ส่วนผู้หลบซ่อนนั้นจะกลายเป็น NPC ตั้งแต่เริ่มเกม และต้องคอยทำตัวให้เนียนที่สุด และทำตัวให้เหมือน NPC ให้มากที่สุด เพื่อไม่ให้ถูกจับได้ครับ เราไปรับชมเกมกันดีกว่าฮะ โอเค
ไม่แต่หน้า NPC มันติดติดจออ่ะ
รอไฮเดอร์ซ่อนตัวครับ
ต้องกด เอฟ ห้า ป่ะ มุมมองที่ห้าเอ้ย มุมมองที่สอง
อืม
เฮ้ย
เร็วเร็วเร็ว
เออแล้ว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 
แบบอะไรดีอะ
คือ
ผมรอพวกคุณซ่อนตัวอยู่นะ
คือเราซ่อนเป็น เอ็น พีซี
อุ้ย
เหรอ
ที่นี่มัน
เย้ มาแล้วลูกจ๋าชุดโกโกวาที่หนูอยากได้
โอ้
เอาละตอนนี้ครับผมได้เวลาที่ผมจะเริ่มหาแล้วนะฮะ นี่ผมอยากจะบอกอะไรนะผมสามารถแปลงร่างได้นะครับทุกคน
แล้วแล้วผมแปลงร่างได้ไหมอะ
ไม่ได้
อ้าวฟันผุอะไรเงี้ย
ไม่
อยู่ไหนกันหรอทำไมเงียบจัง เฮ้ย เนียนเกิน
โอ้ยผ่านโอ้ยโอ้ยง่ายเกิน
เฮ้ยคุ้นๆมันมีตัวหนึ่งเดินแปลกๆ
อะไรหรอ
แบบเดินตรงมาเลยพี่ไวหรือเปล่านะ
ฮะ
พี่ไวปลอมตัวเป็นอะไรนะ
พี่ไม่ได้ปลอมตัว
มีหลอกถามมีหลอกถาม
พี่ไม่ได้ปลอมตัว
อะไร
ทำไมเป็นไก่
เออ
เออพอพูดปุ๊บหยุดนิ่งเลยหยุดนิ่งเลยอ่าหยุดพูดแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งแล้ว
เย้
<laughs> ได้ไงได้ไงได้ไงวิ่งแล้ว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 วิ่งไปหาคนเยอะๆแล้ว
ใช่หรอเฮ้ยแต่แล้วอยู่แถวนี้สิ
อุ้ย ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ได้อยู่แถวนั้นเลย
ผมไม่รู้ผมขออยู่มุมนี้
<laughs>
แม
เฮ้ย่
อยู่ท่าเรือแล้วอะดิ
เฮ้ยเราเห็นเขาทุกอนูใช่ไหม
เงอ
ผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วผมเห็นแล้วเหมือนกัน
มุมมุมเราดีมากตอนนี้
แต่ก็หาไม่เจอหรอก
เฮ้ยอยู่ไหนกันล่ะ
<laughs> นิ่งไว้
อยู่ไหนกันล่ะ
นิ่งไว้ ฉันรอเธออยู่นะ
เฮ้ย
<laughs>
หายากๆเลย
ฉันรอเธออยู
เอาละ
่
ตอนนี้หาเขาไม่เจอเลยไปหาใครไม่เจอสักคนเลยครับไม่รู้ว่าเขาไปอยู่ไหนกันอ่ะ
ขนาดเราเองยังไม่รู้เลยว่าพวกเดียวกันอยู่ที่ไหนบ้างเนี่ย
เต้าไก่ ใช่แต่ทุกคนยังเป็น เอ็น พี ซี อยู่ใช่ปะ
ใช่ มันแปลงเป็นตัวอื่นได้ด้วยเหรอ
ใช่ น่าจะแปลงได้ปะ
ผมไม่เห็นแปลงได้เลย
เออ
หนอ
เหงาทำไมชีวิตมันช่างเหงาอะไรเช่นนี้
เฮ้ยส่งเสียงหน่อยส่งเสียงหน่อยโหเงียบกันหมดเลยส่งเสียงหน่อย
มันส่งเสียงอะดิ
ฮ่า ฮ่า ชีวิตช่างน่าเศร้าเอออยู่คนเดียว อยู่ลำพัง วาเว
ผมว่าผมเจอคนวิ่งคนหนึ่งอ่ะเออใครอ่ะ
อันนี้ใครอ่ะใครอยู่ตรงนี้เลย
เออเห็นเห็นคนหนึ่งไงคนหนึ่งอ่ะเดี๋ยวนะ
ผมเห็น
อันนี้ใครอ่ะ
<laughs> นัตเต้วะน่ะ
ใครบุญหมุนอยู่เนี่ย
เออพี่เอก <laughs> โอ้อุตส่าห์ทำเนียนจะมาทักอะไรเงี้ย เขาเรียกว่า win rate ติด bug ไง
เฮ้ยสวัสดีเพื่อน
เฮ้ย
สวัสดีครับ
โอ้วันนี้แม็ก
สวัสดี
เขาเจอกันแล้วอ่ะผมยังไม่เจอใครเลยอ่ะเพื่อนอยู่ไหนกันอ่ะเพื่อน
อยู่ตรงกลางเลยอ่ะอยู่ตรงกลางเลย
ใช่หรอ
ใช่ที่มี เอ็น พี ซี เยอะๆเลยอ่ะ
บอกขนาดนี้มอบเลยไหม
เราวิ่ง
<laughs> นี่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 
เพื่อนอยู่ไหนกันเพื่อน
step step พอมีฆาตกรมานะทำอย่างนี้นะห้ามพูดนะห้ามพูดทำอย่างนี้นะ
โอเค
นี่นี่นี่เนียนเนียน
อ๋อ
ทำไมร้าน
เนียนบอก
นี่คือ
นี้สวยจัง
เลยเนียน <laughs> เฮ้ยจะไปอยู่ตรงนั้นดิต้องอยู่ตรงมุมมุมอ่ะเวลาอ๊บ
<laughs> อ่า
โอ้โหหลุดอย่างงี้ไก่พี่ไว้เวลาเดินมันจะหน้าหันไม่มองไม่มองข้างในเลย <laughs> เดินตรงเลย นั่นนั่นนั่นเริ่มเริ่มเริ่มมีตัวหนึ่งกำลังวิ่งมาน่ะนะ
เฮ้ยใครอ่ะ นี่ใครอ่ะ
นั่นไง
ผมเองผมเองผมเอง
เนี่ย พอดี
พี่บี
เอ้ยเจอเพื่อน
สวัสดีสวัสดี
อย่าอย่าอย่ากดวิ่ง
แล้วเจอเพื่อนแล้ว
พี่อย่ากดวิ่งถ้ากดวิ่งมันจะดูออกมันจะมีเอฟเฟกต์ตรงตูดอะ
ไก่มาแล้วเหรอไก่มายังไก่มายัง
กำลังมาเนี่ยเห็นเห็นเห็นกำลังเท้าไก่วิ่งมาจุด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 อะไรตอนเนี้ย
อืม เขาเริ่มเขาเริ่มเขาเริ่มเพิ่มความเป็นไก่ในตัวเองขึ้นเรื่อยๆนะ
<laughs> เว้ย
อุ้ย
อ๋อ สวัสดีจ้า เดียเดียเรียนเหรอ เอ้า ใช่ปะวะ เฮ้ย
พี่ไว้มีคนหมุนอยู่ตรงนั้นน่ะ
อืม ใครวะนั่นอ่ะ เนียนนะเนียนนะไอ้ไอ้เนี้ยเดินเร็วเนี่ยว้าว
เฮ้ย
มันคืออะไรอ๋อมัน mark เหรออ๋อถ้า mark งี้แสดงว่า
อุ้ยจะเห็นมันจะเห็น
อยู่
พี่ไว้
มันจะ
ด้วยกัน
เห็น
เห็น
สี่คนเลย
พี่ไว้เห็น
หวัดดี
ว้าย
<laughs> ใครอะ
เดี๋ยวเดี๋ยว
<laughs> ใครไปไหนไปไหนไปไหนนี่
โอ้โห
ไม่นะ
เฮ้ยมันมีสามหัวใจที่โดนพี่ไว้ตีไปสองรอบแล้วเหลือชีวิตสุดท้ายเนี่ย
เอ๊ะอยู่แถวนี้กันเหรอไม่ไปไหนเหรอ
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
นี่ ใคร เอ้าทำไมตีแล้วมันไม่ขยับไอเนี่ย
ก็มันไม่ใช่ไง
อ้าวทำไมเลื่อนไม่ลดอ่ะ
ตัวปลอมเปล่า
เออ
อ้าว
โอ้โหอุตส่าห์เนียน ย้ำไม่หยุดเลย
<laughs> ก็ว่าอยู่ทำไมไม่ขยับเอ๊ะ โอ้ไม่ใช่
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมเป็นผมเป็น hunter ด้วยแล้วแหละ
เออนายต้องมาช่วยฉันล่าแล้วล่ะ แม็ก นายรู้ใช่ไหมพวกเขาอยู่ไหนกัน
เออตอนแรกก็รู้แหละ
เหรอตอนนี้ไม่รู้เหรอ
ไปดีกว่าอยู่ไม่ได้
เฮ้ยยากจริง อยู่ไหนนะ
โอ้อุตส่าห์แบบอึ๊บ ย้ำไม่หยุดเลย
<laughs> ก็ว่าทำไมเตียเลือดเราไม่ลดวะโอ้โห เอ็น พี ซี เยอะเกินแต่ เอ็น พี ซี หน้าเมื่อกี้มันตัวสีอะไรอะตัวสีน้ำตาลน้ำตาลอะ
ตัวไหนไม่ทำตาลบ้างเอาปากกามาวง
<laughs> โอ้ยยากจริง
ตัว ตัวตัวที่มันแบบมันจับมืออ่ะไอ้ใช่มือที่แบบมันมันกอดกอดมืออ่ะ
อะไรอ่ะอุปกรณ์ช่วยเหลือคืออะไรอ่ะ
เฮ้ย
เฮ้ย
เอ๊ะ
เฮ้ยอ้า
อ้าวใครอะ
อ้า อ้า
ตาย <laughs> นี่
อ้า
นี่ ตาม นี่เหรอ เฮ้ยไปไหนแล้ววะ
นี่ไงเรานี่ไงเรา
เฮ้ยโดดหายไปเลยอะโคตรไวเลย
วิเหลือผู้รอดชีวิตคนเดียวแล้วเหรอ
ไม่รู้ เมื่อกี้ผมดักหน้าใครไม่รู้แล้วผมก็ซัดซัดไปแล้วหายไปเลย
ไม่ไม่ไม่เต้ยังอยู่
อ๋อ
หายไปเลยอะแบบหายไปเลยอะ
เอาพี่ไม่ยิงอยู่เหรอ
ใช่โอ้อันนี้ map map กว้างแค่ไหนเนี่ยนี่เดินไปสุด map แล้วนะ
กว้างกว้างอยู่
นี่ก็แค่ส่วนหนึ่งของเมืองใน ดี อาร์ พี เท่านั้น
ผมมีมีขอบเขตไหมอ่ะอย่างน้อยมีขอบเขตไหมไม่ให้เกินเท่านี้
ไหนดูสิตาเอ๋ตัวเอง
เอ๊ะนั่นใครนั่น่น่ะ
อันแน
เอ๊ะ โอ้ยอย่างเยอะเลย
อุ้ยแต่อย่างน้อยมันก็บอกแล้วว่าอยู่ตรงไหนอะ
อันแน่ฉันเห็น เอ็น พี ซี วิ่งได้ด้วยเลยเอาละใครนะ
<laughs>
ตายแล้วช่วยด้วย
อันแน พี่ชายพี่ชายจะหนีไปไหน
อยู่อยู่กลางลูกข้าว
ตาย
ผม
กลาง
แล้ว
เห็นวัว
ลูกข้าว
ตายแล้ว
ตาย
ผมเห็นวัว เอาละเอาละ
ตาย ตายพี่ซี
เดี๋ยว
นี
นี่ไงเรา
่
เรียบร้อย
<laughs> มาเป็นพวกฉันซะดีๆ
โอ
แล้วเมื่อกี้คืออะไรวะน่ะผมเห็นวัววิ่ง
้
<laughs> แม็กถือหนังสือดิแม็กถือหนังสือแล้วแล้วลองดู
หุยโอ
ถือหนังสือแล้ว
้
รู้แล้วว่าผมควรอยู่ไหน
อ๋อ
แล้วโอ้
อุ้ยมันแปลงร่างเป็น armor stand นี่ด้วยว้าว
เฮ้ยอย่าพูดดิอย่าพูดอย่าพูด
อ๋อลืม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 โทษที
เฮ้ย
ไม่เป็นไรพูดได้พูดได้
สบาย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 
ผมเห็นคนอยู่แถวนี้เยอะนะ
โอ้ my god
เลเต้กับบีสินะ
พี่บีน่าจะเหลือชีวิตเดียวแล้วเพราะว่าโดนพี่ใส่มาหนึ่งทีแล้วผมก็ใส่ให้อีกหนึ่งทีไงเนาะ
เฮ้ย
เขาอยู่แถวๆนี้แหละ
นี่ก็เหลือชีวิตเดียวเมื่อกี้ไปเหยียบไปต้นสีชมพูอ่ะเลือดลดเลย
อ้อ
ถามจริง
ไปเหยียบเหยียบบเบอร์รี่อ่ะ ตีเลยตีเลยตีเล้ย
เฮ เฮ้
เอ๊ะเอ๊ะ
พี่ไว้ผมผมพี่ผม
อะไรเนี่ยนี่ นี่อ้าวอ้าว
อุตส่าห์แปลงร่างเป็นพวกเดียวกัน
ตีกันเองซะแล้ว
ตีกันเอง
โอ้โห
ตีกันเอง
โถ
แล้วดูตอนตี โอ้
โถ
มีการสงสัยพวกเดียวกันอีก
เห็นมันวิ่งเหรอ
ก็ไปเป็นแมงสาบก็ได้วะ
ปลอมตัวกันเองนะนะเฮ้ยเมื่อไหร่จะมีคนมาเจอเนาะเหงาจังเลย
เฮ้
อุ้ย
ท่านแน่
ใครได้รับอุปกรณ์ช่วยเหลือ
เฮ้ย
กดดิ
ผมปะ Open
วิ่งแล้วกดวิ่งแล้วกด
กดแล้วกดแล้ว
โอ้ย
อยู่ไหน
มันอยู่ตรง ตรงแถวเรือตรงแถวเรือ
เรืออ่า
อ่ากำลังล่ากำลังล่าตอนนี้ผมกำลังล่าอยู่
เอาละมีคนมีคนติดรั้วมีคนติดรั้วด้วยแหละ
อ้าย เฮ้ ย
ตายไปหนึ่ง
ไหนอีกมีอยู่ไหนอีกคนหนึ่ง
นั่นนั่นนั่นตัวนึงพี่บิ๊ก
เจอแล้วเจอเต้แล้วเจอเต้แล้วเจอเต้แล้ว
อยู่อยู่ตรงตรงกลางอ้าวอ้าว
ที่ไหนอ่ะ อ้าว
โอ้ย พี่บิ๊กเป็นตัวนั้นน่ะไอตัวเล็กๆอ่ะ
แมงสาบ
Silverfish เหรอ
ใช่
แมงสาบพอดี
Hunter ชนะ Hunter ฆ่าหมดแล้ว
แม็กแม็กเล็งแบบใกล้มากอะ
เราชนะเนาะเรา
ผมแบบเอ๊ะตรงนี้
แบบจ้องหน้าเลยอะ
ตรงนี้ต้องมีคนเยอะมันต้องมีคนอยู่ในนี้แน่ๆเลย
ก็ถ้าเกิดใครที่ชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe กดแชร์กดกระดิ่งให้พวกเราด้วยนะครับที่สำคัญอยากให้เราเล่นอะไรอีกคอมเมนต์ที่ใต้คลิปเหมือนเดิมนะครับและ Hunter มี part สองด้วยนะครับรอติดตามชมกันด้วยเด้อ